လကေဟာလကေတော့ပူဝဲကိုအနအတန်ညာတဲ့ကိုဟတီလောကစားတဲ့cha Chao Doi ကတော်လေးနော်อืมဝဲတော့ပူဝဲကိုကနော်တန်ညာတဲ့ထုမောတာဘာလဲကြပနာဟကေနော်ယာနေဟကေလာဒူလလနော်တော့ပူဝဲဒီတော့ဝဲပမဟာလောအကဟကေဒါပဲကြလေဟကေနော်နေပါယဖတီလေအဘဲလေတူနေပဲနော်လေတူနေရပဲနော်တန်ညာတဲ့ယထုမောတာလေအဝဲလေယပနာဖာဒီမညာနီနော်ဒီနေမညာတဒီအဲချုံမဒါယကတော်လေနေကလာဝဲပနာမွန်နော်တော့ဘူးပဲအာမောဒါပဲအဖိုးတဲ့နော်မေအိုလာဘူလာဖာတဲ့အဝဲဖိုတိုဘာမနော်မောဝဲဖာတဲ့အဝဲမေဘူးမေဘူးချာနေဒါလောဒီတော့ပမင်းနေလာမောတဲ့နော်ဘူးတဲ့ဒီတော့ဘူးကြီးမဘူးကြီးဘူးလူကြီးဘာလာဒီအဖိုထောမပြေကျနော်ဒါနိညာတဲ့ပဘာလေပဘာလေကွာကတော်လဲဒါပဲပနာဖာဒီကျနော်ကလေတော်လဲလေကွာသာတော့အကေအကေပါမေကေတဲ့တော်လဲနော်ဝါမေကေတဲ့နော်အဘဖိုကဒါနော်တော့ပြီးပဲလေဖာတာဒီလောလေကြကတော်လဲနော်ပလေကွာသာတော့အကေအကေပါရဖာတော့ပေါ်ဘူးထော်လီမာကာတပွာတနီခီနီဒါပထောကလေးလေခွိုင်ဖာရီယာမီလေကျဲတိုင်ဒါဒီဒါအာမောပါနော်တော့ဘူးပဲပါတော့ဘူးပဲခိုင်ဒါပကွာပနာဝီလီနော်ဣဒပကလေဟာဒလေအဘဲဖတီရာကခွန်လေပနာဒပနော်လေပလေလာဒခေါ
ตะလဲ
มาดิลอมไง
ตะလဲ လောတနာ
มึงก็พาตีเลยมึงก็
တလဲလောလေဖေခုနော်လေဖေကြောခုကျမ
จ้อยเลยก็เลยกว่าปนาเด้เลยกว่าตาตัวเกียเกียบ่
นั่นนี่เนี่ยเปรโตนี่
เออเลย เออจ้อยเลยกว่าแต่รถสายท่านนี่ยังก็เลยกว่ามาจ้อยเลยว่าโอเดียโอเดียบ่
เอาก็ละ
พาตีเลยหรอ
ปะเจน่ะလေဖေခု လေဖေကြော
เลยเพขึ้นเนาะ
လေဖေကြောခုကျမဖဒ
เลยเพเด้โนฮิดิเพยะ
လေ
ฮะ
လေ
โอ้บ้านเลยกว่าปนาดิวิดะ
လေကွာဘနာပချာဦးဟီယောမနေ
ฮะ
ပ ချာဦး
ว่าเดเตลตาวิลีดะเตลตามุฮาดะกันเลยกว่านี่ดะ
ปะเจน่ะพาดูฮิคลอกใจ มาฮิคลอวันเตฮิอี
อี เต ตีเลยเหรอ เลยเลย เลยเหรอเลยเลยนะจีเนี่ยเลยมีจอโลดะ
มันก็บ้า
จอบ้า มาเดียวดอกค่ะ มาดีเลย
มาคาลิเบ้
อันนเวโดด
โอ้บ้ามาละ
มาดีเลย
ฮะ
มาดีละ
ว่าเตะคาลิเบ้ดอกว่า
เตะโตนะ
อืมแค่โต
แต่โตเดนะ
อืมโอ้บ้า
แม่เดเตโลสะเลกว่ามันนะเดโตเดจะละ
มาเนี่ย มาเนี่ย
เออ
เด้อ อะไรกว่ามันนะความก็มาอะไรอะไรที่มันเลยจ้าแล้ว อ่ะ กามือปลาเนี่ย กามือปลามัน
แต่ละกะละกามือว่าเดนะ
อืมอืม
เออดอบุไปก็แค่เดเพตุเวเลอะ
แต่บ้านมาได้ป่ะครับ
มือกาเดนี่เนาะแล้วก็ตอเล
มันเหมือน
ปนาเดปะเนาะเอาเดเนาะเลย ไปเลยตาดอละโอที่นะว่า โอเดเอาเดบะเนาะ มันก็บ่จะดอควาเดตาโอเดเนาะ เว้ยมึงกะ โอ้เหรอ เดินเดิน เดินตาผู้ว่าเลยเหรอ เลยบัวโทชะ เอาแต่กเลยกว่าปนาเดยาเดอปนาโมก็คเลเดปปนาพาเดเนี่ยมึงอะ
ตาคนแลกินเต้นตอน
เดี๋ยวเปิดลีเดเฮคือได้ที่จะหรอโอ้เลย
แต่มันเลยกว่า
จะโมปเลยกว่าจูดเลยกว่าตาเจเดมาตาเจหรอ
อะไรบัวตัวชาแล้วตัวอีกโลนั่นนะ
บัวโทชะหาเกมยา
จีเสียบามากล้อโลดา ว่าสุดท้าย
อ๋อ
เราโคราชเดี๋ยวชนะตู้เราตีผมมาก็ดูเนี่ย
เออมีมีมี
น้อยดูเนี่ย
เออมีนี่จะเลยปโจลลูเนวิเลยเนาะ
เออไม่ปโจหรอกว่า
อะปนาเดโอลมึงอะ
เดี๋ยวไปยาได้ปะ
เงินมาดิเลย
มาแล้วมันเนี่ย
เพคือวิล
เทคูเอาไว้
เพคือว่าก็เฮก็เฮเฮบ้านนอนนี่ว่าเฮนี่ชุดอันนี้ไง แต่แต่นี่ญาดมิมิได้เฮว่าดป่ะ อะไรมาตนีตนีตนีเฮบ้าเฮบ้าจะสิมินี่จะบ้าเล็กว่าเลอะไป รู้ว่าสุดท้ายเนาะ
ตัวนั่นเราก็
ว่าดอกปูไป บ้านเล็แค่เดพาร์ตี้ตัวโอเดบ้าเนาะ บ้านเล็กว่าเลว่าสุดท้ายเนาะเลย เออดอกปูไปก็กันเออแค่เดไปเฮตีเวเลยเอาไป ตลอดเลยปกเฮคือพาร์ตี้เนาะมันก็มึงอะไรว่าแต่เฮก็เฮบุลโถชาเนาะ พิตาโลเหรอ เนี่ยไปเลยขอขอ กว่าที่โตพาร์ตี้อะโตบ้าเนาะ จะได้บุโถชาเนาะ แล้วไปเลยกว่าจูดนปนะเขาจ้ะ
เนี่ยเด้อเล่เล่ปลาลอย
ฮะ
เล่อยู่จ่อย
กว่าเลี้ยวโตป่าหรอดีฮะ
เนี่ย
เลยเขาไม่จ้ะ
เออ
น้ำบุลโทวิลนะฮูปะเตมึงอะเตนเฮบุลโท
วิลี่วิลี่ เออบุหล
มันก็ได้ไปเฮโตแล้วแต่พาร์ตี้นี่หน่อย แค่แต่ปบ้าเลย บ้าเลยกันเลยปนาโอเนาะเลยเปิดเลยกว่าดูว่าปนาเนาะ ก็ได้ไปบ้าเฮเทียเนี่ยเนาะ ว่าเฮลก็เจอบนเนี่ยก็ไปบ้าเฮพาจีเนี่ยเอใครเดก็ป้าตอมอตปูพี่เนาะเอ ป้าตอมอตปูเนาะบ้านเล็กละข้อเนาะ ก็ไปเฮวันนี้กลาเล่นได้เนาะเฮลเลซี่เนี่ย
เวน
เทียเนี่ยตาพลาโจโลเนี่ยไปบ้านเล็เลปะเพคือพลาโจโลเทียเนี่ย แล้วเราพาจีเนี่ยเนาะตาป้าเทียเนี่ย พาติกาดาบื้อปนาแล้วเว อาจีเนี่ยเนาะ แล้วตาพลาโจโลปะเพคือรอพลาโจโลเนี่ยเลยฮะ ป่ะดอกเวปะคือพลาโจโลเนี่ยเนาะ เลิกเลคีทดโดวาเลเนาะนี่พลาโจโลเนี่ย
nó bố chị
พาติมาดิละ
nó bố rồi bên na
อ๋อโยโยเนปนาเนาะ
cái vì nó chỉ là cho là nó kia là má lên là
พาตินเตซี่ลอนดาวเลย
mà đi lì môn ạ
เมื่อดีลิโมตาเนาะ
bố ba ba thế nó
อันเนี้ยบื้อมาเนี้ยบื้อไปชีละพาติ
phải cái tên nhà chứ ba chả ba mà chỉ là ba tê tê là ba mà ba mà chờ vào được lê
อืม
cứ
ปาเตละพาติ
mà giờ cháu nhớ lên cái vậy là cái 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 mà
อืม จานล้อล้นดาไปละพาติ
là
จานลุย
nó thì mà <clears throat> thấy cái gì
อืม
nó lên lên thì nó
พาติปะสู้ดาล้นดาไปแล้วนะพลาโจโลเนี่ย นี่พลาโจโลตากปาน
cứ vậy đó
ปือเวเนาะ
có ốm gì
สู้ชาไปฮะพาติ
sao cái này ta mà là cứ cái lò
ออเลเวเลยเนาะ
mà
ชาบาดิออเลเวเลย
lên lên ăn ít quá
ว้าดอกเวอีมุซาเนาะดาเลย มุกิซา อตีเอาไว้ลูลูเคซ่าฮะดาเลย ลูเคซ่าเนาะ ว่าลูเคเล่เล่ดอกเว เดอกค่ะ อะกจ้าเลยนะหรอนะตาโล
Cha thọ là thả
จ้าทอเลยถา
lẹ đó
เปลนะ เปลนะ
lẹ ခုံ
เฮ้ยดอกค่ะ อีบาสุดาดอดูใหญ่ เทโคสุดาดอดูยา
เตนอ
ซื้อบลูมียาซื้อแวมีละตาโบตาลีเนี่ย
เตนอน้ำมีก็ ลูกเพน แต่ว่าโร
อะฮินาเดลาจะลอดอกค่ะ อ่ะจาดาดะ
ที่นั่นลามี แต่แต่งาแต่เมื่อแต่ไม่ว่ากันแต่พูดว่าแต่งาลามีกัน
งาจาเนี่ยเนาะ
ตัวแล้วก็จานไปเตนแต่เนี่ย
ตูดาดอดูเนาะ
<laughs> น้ำมีเลย
พอดีเอาเว เลื่อนเปื้อนเวไอ้
บื้อ
ตาลอเลยนปื้เนาะ
แล้วก็บุแล้วก็
อะสู้ชาวเวละชาบละวะดิ
เนาะเชื่อเลยคือการหลวง
อ๋อแล้วโคโคกาลัวเนาะเด้
คือกัน
อ๋อตาโลดมาดโบโบฮิลาเมทอเนาะ
อืมพอกาเราบลูเลย
อืม
แต่ว่าทำมันลุกยาว
พอดีดาเวตาลอลุยมันตาเวละตาลุย
ไม่บื้อเลย
เมบูเวฮิวเราเมบูบาสิญาลอ
โอเคคีนะนะ
โอเคคี
ชาชาเคคีได้ได้ชาลาได้เนี่ยอยู่ปื้
ว่าตาตาลอลุยญาเนาะพอดีเนาะ ชาลีกันเนบลูเสียเนาะ
โล โลก็นู่นลาน่ะ
อ๋อนู่นลาดับเลยเหรอเนาะ
เออ
แต่ปนาได้โลแบบตอนนี้นู่นละ
เรารู้ว่า
เดี๋ยวโลเนาะ
มันเราลาว่า
อ๋อลูลาในที่กันโนเกเดเนาะ
ลาเลยดู
อืม
เราคือดวนเลยเลย
อืม พูดว่าเลยเนาะแต่เลยได้บ่อย
เลย
ว่าดอกเวปจีพาเลพาทอโดมาแล้วเนาะปจีโลเดเลปญอเลอีบุโจเนาะอี ตาลองตาเวลาพาติ เสมื่อดอลพาติ เสมื่อ เดจีเนาะพาติครับเลย เลือดเดพลาโจคีพลันดาเวลา เดพลาโจมาคีพละ
เราเลยหลังกันนี้เลยคือ
โตโลเดกละ
โอ้ยนาย ตัวเสียงเขาขอ
พูดว่าก่อน แต่โลนปาเนี่ยเอาไปลอโบนะพาติ
อาจิตาจิตาที่เยอะ
ปาลอโบนะดับเว
เดินได้หรอไปเลย
ลอโบโลดปาเนี่ยปนาหน่อย
มึงไปเต้นหรอ
พาติอเดเนาะ
มึงไปเต้นหรอ ลาเลีย ไม่กุตเน่ไม่กุตเน่บอลฮะ
ตาด เปิดหรอพัดดี
ถูกชับเลย
พัดดีเด็กข้อที่เดียวเนาะ ตู้เดตตู้แต่ซา เดตาพุตาลีดาดูนะดับเบ้ เลกลอซิมือลอย
เฮ้เฮ้ เอาละ
โอ้ย เลกลอซิมือลอย
เล็กล้อมันเล็บตากปาเลย
เลตากปาเนาะว่าเนซิมือดาดูเนาะ วีเจฮะกจุยเจปอ เลจุยละเนี่ย โอ้ย ตปาตอพี่เหรอ งั้นเลยรอเก
วิเซโบ
วิเซโบวิเนโทเน
นี่ทองเนี่ย
มาที่โทไปนอดีละเนี่ยวิเนโท
แล้วก็จะเอาละผม
จะเนี่ย เลวิละจิมินปาละพี่ได้ไหมอ่ะ อ๋อ ละซิโบเลย
เพราะมันแต่แค่เราบอกโลเนี่ย
นี่ดอดูเนาะ
เราดูไว้ไม่วิอ่ะ
นี่มีตัวมึงอ่ะเนี่ยเกท่อละที่ใจ
เรดีเลย
เฮ้ยเท่าไหร่
เกท่อเวนะชั่วโมงละมีตัว
มีอ่ะมอก็ลีมีลูกหลับเลย
ปทอดโอบุยดเลพาตีอะเดบุเนาะอะเดเลจีหน่อย นะ ว่า เดบุ เยเจเนาะดิ
我这ดูแล้วถว่าดูนะก็มีมามีดออยู่เลยไม่หลับ
มี ดออยู่แล้วเนาะมีบาเลบูบ้าค่ะเนาะ แต่ปนาเลโอลูลาเนาะ
ลูละ
บาเลพาจีเดียว
มาเลยตอนติดเกิด
ตะกูเดียว ว่าได้พาจีญาเจเนาะได้ ปามีเฮโดดมาตาปูดิเนาะ ฟเลลเบื่อด
อ่าได้ ช่วยหา
กว่าจะได้เลยนะ
หาเลยข้อเบอร์เบอร์ว่าเจเนี่ย
พะโลดพาตีบูเทเนาะโกโกเนาะ พาตีเนี่ยกลอป้าเนี่ยปนาโกโกเนาะ คีโตญาเนาะ พาตีให้เบื่อโถเลจีหน่อยกว่า เบื่อแต่ดีเลย